สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้นนะคะ ก็ตามรูปที่เห็นเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยหนูจะมา เอ่อเล่าปัญหาชีวิตของหนูนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยประสบปัญหาเป็นโรคศีรษะล้านในผู้หญิงนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยระดับศีรษะของหนูนะคะ ถ้าตามรูปเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเลเวลที่สามที่สี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปศีรษะจริงของหนูกันนะคะ นี่นะคะ ถ้าจะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้าแสกกลางเนี่ยคือช่องที่แสกเนี่ยมันจะห่างมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นได้ว่าบริเวณตรงกลางกระหม่อมเนี่ยค่อนข้างที่จะล้านมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามาดูรูปถ่ายอื่นๆกันจะเห็นได้ว่าเวลาที่แสกผมเนี่ยรอยแสกมันจะกว้างนะคะ ยิ่งถ้าแบบว่าหนูแบบติดกิ๊บเนี่ยถ่ายรูปออกมาคือจะน่าเกลียดมากเลยนะ มัดผมก็ดีนะคะ ก็จะเห็นรอยแสกที่กว้างบางทีหนูก็ต้องเอาหมวกมาใส่นะคะ เพื่อให้ภาพมันดูดี แต่บางคนก็บอกว่ายิ่งใส่หมวกศีรษะของคุณก็จะยิ่งล้านขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ความเครียดมันก็เริ่มมาเยือนนะคะ หนูก็ลองแสกผมไปทางด้านข้าง ปรากฏว่าอย่างที่เห็นในภาพคือแสกด้านข้างนี่คือหนักกว่าเดิมค่ะ ล้านแบบล้านมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ เดินทางไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณหมอท่านก็ใจดีมากๆ ให้คำแนะนำดีมากนะคะ คุณหมอก็บอกว่าหนูน่ะเป็นโรคศีรษะล้านในผู้หญิงก็คือในตัวผู้หญิงของเราเนี่ยนอกจากจะมีฮอร์โมนเพศหญิงแล้วเนี่ยมันยังมีฮอร์โมนเพศชายด้วยนะคะ อันนี้เลยก็เป็นที่มาของที่หนูเริ่มมีผมที่เอ่อบางลงอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าอายุก็ยังไม่ถึง ห้าสิบ ก็ตามนะคะ แต่ว่าศีรษะของหนูเนี่ยไปแล้วนะคะ เหมือนคนแก่แล้วนะคะ ซึ่งวิธีการรักษาเบื้องต้นตอนนี้นะคะ คุณหมอเนี่ยก็ได้จัดยาเป็นไมน็อกซิดิลค่ะ เอาไมน็อกซิดิลเนี่ยนะคะ มาให้หนูทาเช้าเย็นค่ะ ซึ่งยาไมน็อกซิดิลนี่นะคะ ผลข้างเคียงของมันก็คืออาจจะมีอาการคันหนังศีรษะบ้าง มีอาการแสบที่หนังศีรษะบ้าง แต่อาการทั้งหมดนี้นะคะ ที่หนูใช้มาเนี่ยสอง สองวันแล้วนะคะ คือไม่มีผลข้างเคียงใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ ยังคงใช้ได้อย่างปกติค่ะอ่าแล้วก็ผลข้างเคียงอีกหนึ่งอย่างของไมด็อกซิดิลเนี่ยนะคะ ก็คือคุณหมอบอกว่าถ้าใช้ไปสัก สองสาม เดือนเนี่ย คุณจะมีอาการผมร่วงมากขึ้นกว่าเดิม แต่ขอให้อดทนเข้าไว้นะคะ พอหลังจาก สองสาม เดือนอาการทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะมีผมงอกขึ้นมาใหม่เป็นลายดำๆนะคะ ก็หนูก็หวังว่ายาอันนี้มันจะสำเร็จนะคะ มันจะช่วยรักษาอาการหัวล้านของหนูได้นะคะ ถามว่าไมด็อกซิดิลเนี่ยมันจะต้องใช้ไปนานขนาดไหนคุณหมอท่านก็บอกว่าคงจะต้องใช้ไปจนกว่าตัวหนูเองเนี่ยจะยอมรับกับเรื่องหนังศีรษะล้านได้นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คืออาจจะต้องใช้ไปเกือบจะตลอดทั้งชีวิตจนกว่าเราจะทำใจได้ว่าเออฉันแก่แล้วฉันไม่ต้องใช้ความสวยความงามและนั่นคือกิเลสนะคะ คุณต้องปลงคุณต้องยอมรับเรื่องศีรษะล้านนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองใช้ไมด็อกซิดิลเป็นระยะเวลาทั้งหมดหนึ่งเดือนด้วยกัน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปรีวิวใหม่ว่าครบหนึ่งเดือนไปมันมีอะไรเกิดขึ้นกับหนังศีรษะของหนูบ้างนะคะ ท่านใดที่ประสบปัญหาหนังศีรษะล้านหรือผมร่วงผมบางแบบหนูนะคะ ท่านก็อาจจะลองไปซื้อผลิตภัณฑ์ hair tonic ที่มันมีส่วนผสมกับไฮดรอกซิดิลนะคะ มาฉีดบำรุงผมของท่านได้นะคะ ผมของท่านอาจจะ ขึ้นหรืออาจจะร่วงน้อยลงก็ได้นะคะ ก็อีกหนึ่งเดือนจะมาทำคลิปใหม่นะคะ ก็ขอบพระคุณท่านที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อเกือบลืมพูดไปนะคะ คือหนูได้ไปหาข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเชื่อถือได้ขนาดไหนนะคะ เขาบอกว่าเจ้ายาตัวนี้เนี่ยไมด็อกซิดิลนะคะ มันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อใช้ไปแล้ว หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า หนึ่ง ปีให้หลังต่อไปนี้จากการใช้ยาตัวนี้นะคะ หนังศีรษะของหนูผมหนูจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะมาพยายามจะมาถ่ายคลิปรีวิวทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีอีกหนึ่งครั้งค่ะ